อัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆแฟนๆเกม Identity ไฟว์ ทั้งสายจูกเท้าไฟแล้วก็สายล่าขาโหดทุกๆคนเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเข้ามาช่องนี้ก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องของ Jubjang กันด้วยนะ ส่วนเพื่อนคนไหนเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ หรือว่ายังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe เอาไว้ เราจะได้เจอกันบ่อยๆ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับ Jubjang กันด้วยนะตอนนี้ตัวเกม Identity ไฟว์ ของเราเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีการอัปเดตเข้ามาเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ ทั้งระบบใหม่ๆ การตกแต่งห้อง ตัวละคร สกินใหม่ก็มากันแบบแทบไม่ขาดสายเลย จนกระเป๋าตังค์เนี่ยจะขาดกันอยู่แล้วนะคะ แถมมีสัตว์เลี้ยงของ Hunter ตัวใหม่มาแล้วด้วยค่ะทุกคน เอาเป็นว่าครั้งนี้เนี่ย Jubjang จะพาไปดูกันนะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันเลยดีกว่าค่ะชุดนี้นะคะบอกได้เลยว่าเป็นชุดที่เรียกได้ว่าสวยมากๆอีกชุดหนึ่ง มีความเป็นคอจีนเบาๆนะคะ แล้วก็ปลายแขนของชุดเนี่ยก็เป็นขนนกสีขาว ประดับผมด้วยขนนกแบบสวยๆ ซึ่งชุดนี้นั้นจะมาเป็น skin ใหม่ของแม่เกอิชาของเราเนี่ยแหละค่ะ แต่ยังไม่ได้หมดแค่นี้นะคะ เพราะว่าชุดนี้คือร่างแรก ส่วนอีกร่างหนึ่งเนี่ยก็เหมือนกับเป็นอีกชุดหนึ่งไปเลยนะคะ คือแม่เนี่ยก็จะมีชุดสวยใส่กันอีกแล้วแต่ว่าตอนแม่แปลงร่างเนี่ยบอกได้เลยว่างามขนาด จากชุดสีขาวก็ถูกสลัดสีเป็นสีแดงก่ำที่โดดเด่นสุดๆ คือตรงขนนกบนหัวเนี่ยก็มีการกางออกมาบดบังตาของแม่หมดเลยนะคะ สีผมของแม่ก็กลายเป็นสีขาวด้วย Jubjang คิดว่าจริงๆแล้วชุดนี้นะคะก็สวยทั้งสองแบบกันเลย เพราะมีความโดดเด่นไม่แพ้กัน ลูกเล่นของชุดนี้เนี่ย Jubjang ชอบนะ ก็นับว่าเป็นอีก skin หนึ่งที่น่าเก็บมากๆเลยทีเดียวนะคะ ลืมบอกไปว่าพัดของนางก็เปลี่ยนสีด้วยนะคะ แต่การอัปเดตของแม่ไม่ได้หมดแค่นี้นะคะเพื่อนๆ เพราะรอบที่แล้วคุณกวางฮันเตอร์ของเราก็มีสัตว์เลี้ยงตัวน้อยมาอยู่เป็นเพื่อนกันแล้ว รอบนี้แม่เกอิชาของเรานางก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันค่ะ นางพาสัตว์เลี้ยงมาด้วย แต่บอกก่อนนะคะว่าภาพที่ Jubjang เจอมานั้นก็เจอมาจากเพจมันเผาแก๊งแปลมันเจ้าเก่าของเราเหมือนเดิมเลย อัปเดตไวยิ่งกว่า The Flash ไปซะอีก สัตว์เลี้ยงนี้นะคะก็เป็นสัตว์เลี้ยงของแม่เกอิชากับกระจกวิเศษที่เหมือนจะมีวิญญาณของใครบางคนสิงอยู่ในนั้นเหมือนออกมาไม่ได้ด้วย ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงที่น่ารักแล้วนะคะ แอบน่ากลัวไปอีก แต่ว่าใครเมนเกอิชาเนี่ย Jubjang ว่าก็ควรเก็บไว้ก็ดูโหดดีนะคะ คลิปนี้ Jubjang ก็มาอัปเดตกันแบบสั้นๆนิดนึงเนาะ กลัวเพื่อนๆอัปเดตกันไม่ทันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรื่องอื่น Jubjang ก็จะมาอัปเดตกันอีกทีนะ เพราะว่าช่วงนี้นั้นตัวเกมเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียว บ้านเราเนี่ยก็เตรียมเก็บตังค์รอกันได้เลยนะ เพราะว่าล็อตใหม่อัปเดตเมื่อไหร่เสียหายหลายบาทกันอย่างแน่นอน อัพรัวจนสงสารกระเป๋าตังค์ตัวเองแล้วแหละ เอาเป็นว่านะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปนะ ส่วนใครที่อยากติดตามข่าวสารจากเกม iden แบบรวดเร็วทันใจว่องไวมากเวอร์ ก็ไปตามได้ที่เพจของมันเผาแก๊งแปลมันเลยนะคะ และถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของ Jubjang เนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ เวลาที่ Jubjang มีการลงคลิปใหม่ๆเนี่ย ก็จะได้มีการแจ้งเตือนแล้วก็มาดูกันได้แบบทันทีทันใดเลยเด้อ ส่วนคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไปปั๊มตังค์แป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โห จะหมดอีกกี่บาทเนี่ย